阿东，阳光、啊。来呀，土炮。 ช่วยเูน่วยเลยบอกกิอะไรก็กอะไรก็กลัวเฮียอะไรก็กูไม่ได้แล้วตายแล้ว่่า่ยะคาวินไ่นปั๊บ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 ปับปั๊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 บปัปั๊บปปปปงปับปปงปับปปงปปบบปป่ปบ ขาลากลากมีรอยแว่ะนิ้วรงไปนิ้ขานิ้วงไปนิขนจบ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 ดบจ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 